พิธีปิดจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ขนศิลปินมาฉ่ำมงหย่าเลยคุณนาลอสแองเจลิส ลอสแองเจลิส ปี 2028 น่าไปมากอเมริกา อเมริกาน่าไป นักกีฬาขอให้เข้าอยู่แล้ว แต่พวกกองเชียร์อาจจะเข้ายากนิดนึง เพราะเดี๋ยวจะหนีวี นึกออกไหมล่ะ แล้วเมื่อคืนเธออลังการมาก ทอมครูซ คือเลิศเลิศเลย ขับโมไซค์มา ถือปักธงอยู่หลังรถมา เป็นเลิศเลิศเป็นซีนใหญ่ ซีนอลังการเธอ ขับขึ้นเครื่องบิน แล้วก็โดดลงมา สไตล์เขา เพราะใหญ่ทอมครูซอายุ 60 แล้วนะ เธอ มีทอมครูซกับแซมยุรนันท์เนี่ย ที่ได้อยู่ นึกออกไหมล่ะ ที่เหลือเนี่ย พอคนอายุ 60 บ้านเราก็คือรับเบี้ยชรา แล้วก็ตะบันน้ำกินละ ฟงฟันร่วงหมด นึกออกไหมล่ะ แต่สมัยนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์มันเลิศเลิศเธอเข้าใจไหมล่ะ แต่เขาเป็นดาราฮอลลีวูดเขาก็ไม่ปล่อยตัวอ่อมตัวแก่เข้าใจไหม บางทีนี่เพื่อนฉันนี่สมัยตอนเด็กๆหล่อนะเธอโอ้ยหล่อหล่อหล่อกรี๊ดกรี๊ดกัน พอนี่ยังไม่ทันเท่าไหร่ 40 กลางๆ โอ้ผู้เฒ่ามาเลย ปล่อยตัวเวอร์ ลงพุงเวอร์ อ่ะ สุดท้ายแล้วการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปารีส 2024 ก็เรียกว่าหืดขึ้นคอสำหรับอเมริกาก็เป็นเจ้าเหรียญทองไป เจอจีนเข้าไปฟาดแบบโอ้โห เธอเส้นยาแดงผ่าแปด จีนนี่มันเลิศๆนะหนีห่าวตาเจียห่าวกีฬาทางน้ำกวาดเรียบ กีฬาทางน้ำกวาดเรียบทำลายสถิติโลก โอ้แต่อเมริกาเหนื่อยๆนะคะเธอ รอบหน้าปี 2028 ถ้าอเมริกานี่ก็คือหืดขึ้นคอเธอ เพราะว่าจีนตัวแม่ตัวมัม แต่ว่าคนไทยนี่ก็คือไม่มีน้องเทนนิสแล้วเดี๋ยวฝากความหวังที่โค้ชเชบงแบตอะไรต่างๆ ก็ไว้ฝากความหวังที่บ้านทองหยอด ตีกันไปให้แขนเคล็ดไปก่อนนะคะ ซ้อมกันให้หนักนะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวรอรอบหน้าปี 2028 ว่ามันจะเลิศเลิศมาใครอยากจะไปดูไปอะไรเธอขอวีซ่าเป็นตั้งแต่ตอนนี้นะ เพราะคิวมันยาว คิวมันยาวนะขอไปดูโอลิมปิกอะนึกออกไหมล่ะ แต่ไม่รู้เขาจะให้ไปหรือเปล่า เพราะบางทีเธอนึกออกไหมล่ะเขาก็จะคิดว่าเธอจะเป็นโรบินฮูดอันดับเมืองแห่งโอกาสไงล่ะคุณนะ <laughs> มันต้องดูด้วยว่ากามาลาแฮร์ริสหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์ถ้าโดนัลด์ทรัมป์ก็คือวีซ่ารอไปเลยค่ะ 70,000 ชาติ อาจจะไม่ได้ไปนะคะอ่ะตามนี้ก็ถือว่าเป็นซีนปิดที่อลังการเลิศๆอยู่